นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ลาบเป็ด นะครับ คำแรกของวันนี้นะครับ หนักเค็มไปหน่อยนะแต่ก็อร่อย
พี่เหล็ก
มาถามความคิดเห็น
ใส่ไข่มดแดง
ฝีมือแม่เป็นไงบ้างครับ
เค็มนิดนึง
เค็มเนาะ
อร่อยอยู่ อร่อยจ้าแม่
<laughs>
บีบิวตั้น
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับครับวันนี้บิวก็ได้มาอยู่ที่ มหาสารคามนะครับเตรียมตัวจะมาบวช วันนี้นะครับเป็นวันที่ 26 บิวจะบวชวันที่ 8 พฤษภานะครับ
แต่
ก็วันนี้เรา
ก่อนจะเข้าวัด
ก็มาทำอาหารเช้านะครับ
ไปอยู่วัดไปเข้านาค
อันนี้ครับ อันนี้น้าใหม่ เป็น
สวัสดีค่ะ
หมอลำ ชื่อในวงการนะชื่ออะไรครับ
พิสมัยเพชรใจดำที่บ้านพี่ดู
อันนี้น้าใหม่ก็กำลังจะทำ นี่ครับ
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับผม
สูตรพิเศษนะคะ
สูตรของบ้านเราเลยสูตรแบบอีสานแท้ๆนะครับ
ทอดให้กรอบนะคะ
อ๋ออันนี้ต้องทอดก่อนเหรอนะ
ทอดเครื่องในให้มันกรอบซะก่อน
แล้วถ้าตัวเนื้อล่ะ
มันถึงจะหอม ตัวเนื้อค่อยทอดทีหลัง
ไป
โอ้โห
นะครับเดือดๆเลยนะครับ
อันนี้น้ำมันเป็ด
อันนี้คือน้ำมันเป็ดก็คือเอา
มาทอด
หนังมันใช่ไหมครับ
ใช่ เอามาทอดใบมะกรูด
ทอดใบมะกรูด
นี่ไงใบมะกรูด มันถึงจะหอมใบมะกรูดอันนี้
อ๋อเป็นสูตรลับของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็เสร็จแล้วก็ นี่มาทอดต่อทอดเนื้อต่อ เนี่ย
เราทอดเนื้อต่อเลยนะครับมีเนื้อสับนะครับ
ทอดใส่เลย
สับเนื้อแบบไม่ได้สับกระดูกเขาไปเนาะ
ใช่
แบบเนื้อเน้นๆนะครับ
ทอดต่อใส่เครื่องในไปเลย
โอ้ถ้าเป็นที่ภาคกลางเขาก็จะ ไม่มีน้ำมันนะไม่ได้เอาไปทอดก็จะไปคั่วเลย
อันนี้คือทอดใส่น้ำมันเป็ดเลย
อ๋อมันก็จะมีกลิ่นของตัวเป็ดเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่ต้องใส่น้ำมันพืชมันมีอยู่ในตัวแล้วไง นี่ไงอันนี้กรอบแล้ว
เลิศอ่ะ เนี่ยน่ากินมากเลยเครื่องในนะครับ
ทอด
ที่สาเหตุทอดเครื่องในก่อนเพราะอะไรครับนะ
ให้มันกรอบให้มันหอม
ก็คือไอตัวเครื่องในมันจะ สุกยากกว่าเนาะ
ใช่
โอเคครับน่ากินมากๆเลยที่จะใส่นะคะก็เป็นมะนาว
มะนา ว
ที่ปลูกเองนะครับ
อันนี้หอมเราก็ปลูกเอง
ที่อีสาน ต้นหอม
ต้นหอมปลูกเอง
อันนี้คือเอา
ปลูกเองหมดเลย
ที่สวนเลย
นี่
อันนี้ก็ปลูกเองเนาะ
ใช่
เลิศอะ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ มาอยู่นี่แบบดีมาก
เก็บที่สวนนะคะ
แบบว่า เขาเรียกอะไรอะหาเช้ากินค่ำอย่างแท้จริงก็คือหาเองทุกอย่างปลูกเอง
ใช่ ปลูกเองปลูกเองกินเอง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ
ไม่ดีอ่ะ
อันนี้ก็จากต้นเราเองไฟก็ของเราเอง
นี่ ตะไคร้ก็ปลูกเองไม่ต้องซื้อเลยนะ อยู่ที่นี่คือมีทุกอย่าง ดีมากเลย แต่ถ้าอยู่ภาคกลางคือไม่มีนะเราต้องไปซื้อเองมะนาวภาคกลางโคตรแพงเลย นะครับ
คั่วเองนะคะทั้งพริกทั้งนี้ข้าวคั่วอันนี้ก็
นี่ ข้าวคั่วก็คั่วเองพริกก็
คั่วเอง
คั่วเองเนาะ มันก็จะมีความหอมของ การที่เราคั่ว
แล้วก็นี่หอมนี่ไงหอม
นะที่นี่มีแบบ วัตถุดิบแบบอลังการ
เปรี้ยว
คืออยู่ที่นี่ไม่อดตายแน่นอนครับ ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาพักให้ตัวเนื้อมันอุ่นมันเย็นก่อนนะครับ
เห็นไหม
สาเหตุทำไมต้องพักก่อนนะครับนะ
คือมันจะจับข้าวคั่วมัน
ก็คือเวลาเราเอาข้าวคั่วเข้าไปใส่แล้วถ้า
จะอืด
มันร้อนมันก็จะจับเป็นก้อนใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
มันจะไม่อร่อยพริกมันก็จะไม่อร่อยมันไม่หอม
ความรู้รอบตัว
ก็ใส่เกลือ
ที่เราควรรู้ ก็ใส่เกลือมานิดหน่อยเนาะ
ใส่เกลือสัก
จิบมือเอ้าช้อน
ช้อน
หนึ่ง
ชานะคะ
ช้อนชา
ช้อนชา
ใส่เกลือ1ช้อนชานะครับผม
ใส่เกลือนะคะ
ใส่เกลือก่อน
เกลือ
เดี๋ยวบีจะคั่ว
คั่วไป
โอ้มันเยอะมากเลยเนี่ย มันไม่น้อยนะเนี่ยอันนี้คือเป็ด1ตัวนะครับ
แป้งนัว
แป้งนัวเอ้าต้องใส่แป้งด้วยเหรอ
จ้ะ
มันคือแป้งอะไร
แป้งนัว ผงชูรส
อ๋อ ก็เลยผงนัว
แป้งนัว รอสักก่อน
รอ
รอให้เย็นกัน
ให้มันเย็นก่อนนะครับ อันนี้ก็ปรุงแล้วนะครับเรียบร้อยใส่มะนาวไปแล้ว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว แล้วแต่ชอบครับใส่ได้เลย ถ้าชอบแบบว่ากรุบๆนิดนึงก็ใส่เยอะเลย
พริกเผ็ดมาก
อันนี้ก็พริกป่นครับ
พริกป่นเผ็ดมากใส่เยอะไม่ได้
นี่ข้าวคั่ว น่ารับประทานมาก
โอ้หอม
แต่ถ้าเป็นคนภาคกลางเขาก็จะเอาเนื้อมาคั่วในหม้อแบบ ร้อนๆ อันนี้ก็จะมีแบบอีกสูตรหนึ่งของ ทางบ้านนะครับ
ตามด้วยหอม
ต้นหอมหอมแดงนิดหน่อย
เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อยละ
สวัสดีครับอันนี้ ใครครับแนะนำตัวหน่อย อันนี้น้องเพรียสนะครับ ลูกสาว
ลูกสาวแม่ไหม
แม่ไหม อันนี้เป็น ใบเปเปอร์มินต์เนาะ
เปปเปอร์มินต์เหรอ สะระแหน่
ภาษาอีสานสาระแหน่ไม่ใช่ ใบเปเปอร์มินต์สาระแหน่ครับ
เราจะตัด
อันนี้ก็คือเอามาโรยใช่ปะ
ใช่แล้วก็กินกับด้วย
กินมันผักแก้มได้ด้วยเหรอ
ได้ หอม
แต่พี่ไม่ค่อยชอบนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็ปลูกเองแบบว่าไม่ต้องซื้อดีมากเลย ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆมีไก่ถ้าอยากกินไก่ก็เนี่ยไล่ไก่แล้วก็มาเชือดกินเอา มีใบเตย
อยู่สวน
นะครับผักแก้มฟูๆนะครับนี่ แสดงนี่ครับเสร็จแล้ว นี่ลาบเป็ด นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยอย่างที่น้าบอกไหมนะครับ บอกว่าไม่ต้องชิมตอนปรุง เพราะมันอร่อยอยู่แล้วนะ ต้องมา ดูก่อน มาเคลมซิว่ามันอร่อยจริงไหม นะครับ คำแรกของวันนี้ หนักเค็มไปหน่อยนะไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อยละ
ไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อยละ
แต่ก็อร่อย
Okay.
หนักเค็ม แล้วก็หนึ่ง เนี่ย หน่อไม้ อันนี้ดองหรือ ต้มธรรมดาครับ
ต้มธรรมดาหน่อไม้สด
อันนี้หน่อไม้สดต้มนะครับ แบบ
<laughs> เขาจำเขาคุย
นี่ครับ อันนี้หัวเป็ดย่าง น่ากินมาก
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย อร่อยครับ
สูตรไปจองละ
ก็มีน้ำซุป จะได้ให้ทุกคนเห็น
นี่ไงทอดเสร็จแล้ว นี่กินไม่เป็น
เป็น แล้วก็มีนี่ด้วยครับ ใบมะกรูด
ทอด
ทอด
แล้วก็พริกทอด
อร่อยมาก
ขาดใบบักมี่
บอกเลยว่า อยู่ที่นี่ไม่อดตาย แล้วบิวเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างขนาดต้มอึ่งต้มงูก็กินได้ มาอยู่ที่ไหนก็กินได้
เหลือแต่เนื้อสวรรค์ใช่ไหม
น้ำสว่างคืออะไร น้ำหมา ถ้าไม่บอกก็ กินได้
อะไร
วิถีชีวิตของชาวบ้านเขาอาจจะมี
ถามแดดเด้
การกินเนื้อหมาด้วยแต่เราจะไม่กินเพราะว่าเดี๋ยวมีดราม่าเนาะ คืออะไรที่แบบ คนเขา ไม่ได้เอาไปเลี้ยง คุณว่างั้นดีกว่า คำนะครับ
ธรรมดากินกับข้าวเหนียว
อืม
รสชาติอีสาน
ใช่ฮะ ปกติต้องกินกับข้าวเหนียวแต่บิวไม่ปกติไง ก็เลยกินกับข้าวเจ้าข้าวสวย ผักแบบปลอดสารพิษนะครับไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย หน่อไม้ก็ ไม่ได้ซื้อไปเก็บเอา
จากที่สวน
อร่อยมาก โอเคเดี๋ยว
ติดตาม แกงผักขี้เหล็ก
มาถามความคิดเห็น
ใส่ไข่มดแดง
หืม
ฝีมือแม่เป็นไงบ้างครับ
เค็มนิดนึง
เค็มเนาะ
อร่อยอยู่อร่อยจ้าแม่
<laughs> ก็มีความ เขาบอกว่ายิ่งเค็มคือยิ่งนัว
อืมนัว
นัวเค็ม
ผักอีสาน
นะครับ
ค่ะกินกับข้าวเราก็พอดี
ใช่กินกับข้าวพอดี ถ้าให้คะแนนตัวเองให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ติวเตียว
เลี้ยงลูกจนโตแล้วนะคะ
<laughs> ก็
มี แต่คนบิ๊กบิ๊กดูลูกเอาก็รู้ละ
นี่ลูกคนเล็กนะนี่ลูกคนโต
ว่าอร่อยไหม
ของแม่ใหม่นะครับ อันนี้ ลูกฝาก ลูกแม่ตุ่มนะ ก็จะมาบวชนะครับ ก็ สำหรับใครที่มาดูคลิปก็อนุโมทนาบุญกับบิวด้วยเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอในการที่บิวมารีวิววิถีชีวิตของคนอีสานเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บิวด้วยนะครับนั้นคลิปนี้นานมากกว่าจะได้แบบมาถ่ายนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามบิวมาโดยตลอดนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย